หลายคนอาจจะจำได้ตั้งแต่รุ่นของ Windows 1.0 ด้วยซ้ำไป แล้วเราก็ใช้กันมาตั้งแต่เด็กๆ หลังจากที่ Microsoft ออกมาให้ข้อมูลว่าอาจจะถอดโปรแกรม Paint ออกไปสำหรับระบบปฏิบัติการใหม่ ตอนนี้ออกมายืนยันว่าไม่ถอดนะครับ Microsoft เปลี่ยนใจไม่ถอดโปรแกรมวาดรูป Paint ออกจากระบบ Windows 10 แล้ว หลังจากที่ก็เจอวิจารณ์หนักครับ ก่อนหน้านี้บอกว่าจะหยุดพัฒนา แล้วผู้ที่ใช้งาน Paint ทั่วโลกบอกว่ามันจะกลายเป็นโปรแกรมในตำนานที่ถึงจุดจบ แล้วก็เสียดาย ท้ายที่สุดต้องประกาศผ่านบล็อกว่าจะเปิดให้ดาวน์โหลดโปรแกรม Paint ฟรี ผ่านทางร้านค้าของ Windows Store ในระบบ Windows 10 ต่อไปครับ โดยทางผู้จัดการทั่วไปของ Microsoft บอกว่าตอนนี้บริษัทรับรู้แล้วว่าหลังจากที่เปิดตัวโปรแกรม Paint มานานถึง 32 ปี แฟน ๆ เยอะจริง ๆ อย่างคุณผู้ชมใช้โปรแกรม Paint บ้างหรือเปล่า ตัวผมนี่ใช้บ่อยนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะ screen capture หรือว่าอยากจะใช้โปรแกรมวาดรูปง่ายๆ Paint คือพื้นที่ดีที่สุดแหละครับ มีมาตั้งแต่ Windows เวอร์ชัน1.0 ทั้งวาดทั้งตัดต่อ เริ่มแรกเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า PC Paintbrush ครับ ประสิทธิภาพไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าใช้งานง่าย แล้วก็ได้รับความนิยมแพร่หลาย เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ง่าย การอัปเดต Windows 10 ที่เปิดตัวเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทาง Microsoft บอกจะใช้โปรแกรมใหม่ชื่อว่า Paint 3D คือทำภาพได้ทั้ง 2 มิติ 3 มิติ แต่ไม่ใช่การอัปเดตโปรแกรม Paint แบบดั้งเดิม นั่นคือมีของใหม่แทนที่ของเก่า การอัปเดตครั้งสุดท้ายของโปรแกรม Paint จะเป็นเวอร์ชันของ Windows 7 หลังจากนั้น Microsoft ก็ออกมาหลายตัวเลยล่ะครับ มีทั้ง Paint.net โปรแกรม Microsoft เขาก็จะหยุดพัฒนาส่วนที่เป็น Outlook Express Reader App Reader List มีหลายตัวที่เขาจะไม่ไปต่อนะครับ แต่สุดท้ายต้านทานไม่ไหวกับตัวโปรแกรม Paint เพราะว่าแฟนคลับเยอะจริง ๆ ดังนั้นยืนยันออกมาตรงนี้จาก Microsoft แล้วว่า Paint ยังอยู่ครับ